อีกแล้วนะครับในช่วงของการทำนายนะฮะดวงชะตานะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับวันนี้เป็นคิวของคนราศีเมษนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษหรือคนที่อยู่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับอ่า เรามาติดตามรับชมรับฟังคลิปดีๆคลิปนี้จะให้คำตอบทุกๆคนไปวางแผนครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เนอะเป็นการพยากรณ์แบบองค์ภาพกว้างครับของของการโคจรของดวงดาวครับจะส่งผลอย่างไรบ้างนะฮะอ้าวเรามาชมและฟังนะ คำทำนายและพยากรณ์ได้เลยครับ คนราศีเมษนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับดาวประจำตัวครับของคนราศีเมษหรือดาวตนุรักษ์ก็คือดาวอังคารหมายเลขสามไทยนี่แหละครับ โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิฮะได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับก็คือตำแหน่งประ <laughs> ปะคือความไม่มั่นคงความอ่อนแอ การหวั่นไหว นะครับดังนั้นคนราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับจะเป็นคนลักษณะมีอารมณ์รู้สึกอ่อนไหวแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เออนะครับมีอะไรก็กระทบในเรื่องของจิตใจก็ทำให้สั่นคลอนหวั่นไหวระแวงนะครับและช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้สงสารขี้ใจอ่อนนะครับจะส่งผลจะทำให้เกิดความเสียเปรียบจับคนรอบข้างเพศตรงข้ามนะครับเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปัตตนิไม่ใช่อยู่ในเรือนตัวเองนะครับเพราะตัวเองไม่เข้มแข็งพอไปอยู่กับชาวบ้านไปอยู่กับคู่ครองคนรักก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับการตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับในช่วงพฤศจิกายนนี้ต้องหนักแน่นนะต้องเอาข้อมูลมาดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพี่หมอแนะนำเนาะ ต้องมีความเรียกว่าเข้มแข็ง นะครับอย่าหูเบานะแล้วก็อย่าให้ใครใครชักจูงง่ายๆนะครับเป็นดวงแห่งเพื่อเขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นดวงให้เรียกว่า ทำเพื่อคนอื่นเออนะเนี่ยช่วงเดือนนี้คนเมษเนี่ยเนี่ยบอกได้เลยครับอะไรอะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้ของตัวเองนะนะไปทำให้คนอื่นปัญหาคนอื่นชาวบ้านอื่นได้รับหมดเออเรื่องของผลประโยชน์รายได้เขาได้มากกว่าตัวเราเพราะเราไป ช่วยคนอื่นไงเออสิ่งที่ได้มาก็ผลตอบแทนหรือสิ่งที่คาดหวังอ่ะมันก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยเพราะตำแหน่งประหมายถึงสุขภาพด้วยนะเออนะครับในเรื่องในช่วงนี้นะครับพักผ่อนให้ดีนะอย่าพักผ่อนน้อยนอนเยอะๆนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยบ่งบอกมาในลักษณะแบบนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าเดินตามดาวนะ ครับก็อีกหนึ่งเรื่องครับต้องอีกต้องควรระมัดระวังนะครับและอย่าประมาทนะในเรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะครับหรือคนเข้ามาเนี่ยเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าต้องมีกำแพงนิดนึงไม่งั้นน่าจะมีปัญหาได้เพราะดาวพุธครับคือดาวเจ้าเรือนสหชะฮะและดาวพระอาทิตย์ครับคือดาวเจ้าเรือนปุตตะครับหลังวันที่สิบเจ็ดครับพฤศจิกายนโคจรเข้าไปในเรือนมรณะนะมรณะคือทำให้เกิดความเสียใจเศร้าโศกพลัดพราก นะครับดาวพุธคือเพื่อนดาวอาทิตย์คือ ดาวพุธนี่หมายถึงเพื่อนนะ ดาวอาทิตย์หมายถึงเด็กหรือคนอายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นนะครับตีแปลความหมายก็คือว่าเพื่อนใหม่เพื่อนอายุน้อยกว่าแต่สร้างปัญหาและสร้างความผิดหวังให้กับคนราศีเมษ ได้นะครับโดยแล้วก็ยังแปลความหมายแม้กระทั่งถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความสนิทสนมกับเรานี่แหละ จะทำให้ ให้มีเรื่องเกิดความเสื่อมเสียเสียหายกับเราได้นะครับระวังนะครับอันนี้พี่หมอขอเตือนนิดหนึ่งเนาะแต่ในเรื่องเงินครับถือว่าปังถือว่าโอเคเพราะเพราะดาวการเงินคือดาวศุกร์ครับเข้าสู่ตอนนี้ครับย้ายละ เข้าสู่ราศี ธนูนะฮะได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่อยู่ในเรือนสุภะคือความสำเร็จนะครับพูดง่ายๆว่าช่วงนี้การเงินการทองจะมีโอกาสประสบความสำเร็จคิดหวัง ไว้ คิดหวังไว้ก็มีโอกาสสำเร็จนะครับสิ่งที่เรียกว่า จะมีโอกาสหยิบจับเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะแล้วนะครับที่จะมีการเงินที่ดีเข้ามาหลังจากที่เดือนตุลาคมเนี่ยนะการเงินนะครับเป็นมรณะกับดวงนะซึ่งมีรายจ่ายเยอะนะมีภาระเยอะนะครับมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดวงดาวโคจรเข้าในเรือนภพที่ดีแปลว่าการเงินก็จะเริ่มพลิกฟื้นนะครับมีเงินเข้ามาหลั่งไหลแหม่เรียกดั่งสายน้ำเลยทีเดียวครับเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้ถือว่าปังครับในเรื่องการเงินครับส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองก็ยังดูดูเอดูดีโอเคนะเออเพราะดาวความรักคู่ครองคือดาวศุกร์เนี่ยฮะก็ยังโคจรโดดเด่นได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโสดจะเจอคนรักที่ถูกใจ จะเจอคนรักที่ใช่ที่โอเค นะครับส่วนคนมีคู่ครองคนรัก นะครับดาวปัตตนิอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าปัตตนิสุภะจะสำเร็จในเรื่องความรัก ชีวิตคู่ใครมีแฟนใครคบกันอยู่ก็ยังส่งเสริมเกื้อกูลนะครับสนับสนุน support กันดีแปลว่าเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาคู่หนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะคนราศีเมษนี่แน่เป็นราศีที่เรื่องความรักยังมีความเด่นนะครับผมส่วนในเรื่องของการงานครับดาวการงานก็คือดาวเสาร์ครับยังโคจรและอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นั่นแสดงเห็นว่าครับงานยังมีความมั่นคงแข็งแรงดีนะครับมีโอกาสที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ใครมองอะไรไว้ดูลู่ทางอะไรไว้ก็พิจารณานะครับแล้วต่อยอดได้เลยเพราะตำแหน่งกาเอ่อเกี่ยวข้องเรื่องงานเนี่ยถือยังโอเคอยู่นะฮะ ในช่วงเดือนนี้นะครับใครจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับผมเพราะที่มีหมอบอกนะครับจังหวะเรื่องการงานเนี่ยดวงดาวยังส่งพลังนะครับที่ดีให้คนราศีเมษได้สมหวังนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ส่วนถ้าจะเสริมเรื่องการงานเนี่ยก็ไปไหว้พระเสาร์นะหรือพระปรางหน้าปกก็ได้นะครับใครที่สมัครงานหรือคาดหวังกับงานในเรื่องของเอ่อสิ่งที่จะเกิดผลในอนาคตนะในเรื่องของการได้รับการอนุมัติโปรเจกต์ต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยครับก็ไปไหว้ พระปรางหน้าปกนะครับที่วัดหน้าปกภาษีเจริญไงจะได้เสริมเลยครับความมั่นคงส่งโชคลาภก็ยังมีอยู่นะเออเพราะดาวราหูยังสถิตอยู่ในเรือน การเงินนะครับคนราศีเมษก็ยังมีโชคลาภนะครับแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยจะมีรายจ่ายต้องค่อนข้างมากเหมือนกันเนาะแต่ก็จะมีโชคลาภก็เล่นหรือเสี่ยงตรงนี้แบบพอประมาณพอสมเหตุสมผลก็พอนะเออนะครับผมก็หมดแล้วนะครับกับการพยากรณ์นะไว้โอกาสหน้าพอพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ